ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนล อีกเช่นเคยนะครับ ก็ หายไป งวดหนึ่งเนาะ ก็ลุงตั่นก็ ขออภัยด้วยกันเนาะ ก็คือ เมื่อวันที่ 16 นะครับ วันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมาเนาะ ช่วงบ่ายๆ นะครับ ปรากฏว่า ในพื้นที่ หมู่บ้านของลุงตั่นเนาะ ก็เจอกับ พายุฤดูร้อนเนาะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นพายุลูกเห็บที่มีความ ต้องบอกว่ารุนแรงนะครับ รุนแรงมากเลยนะครับ ช่วง รัศมี ของพายุเนาะ ตั้งแต่ ก็คือครอบคลุมประมาณ 2 ตำบลนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ หลังจากพายุสงบเนี่ยก็ ความเสียหายเนาะ ไม่ว่าจะเป็น บ้านเรือนนะครับของชาวบ้านนะครับ ในพื้นที่นะครับ แล้วก็ เสาไฟฟ้าเนาะ เสาไฟฟ้าก็ โอ้โห ล้มกันหลายจุดเลยนะครับ แล้วก็บริเวณบ้านลุงก็มี นะครับ ไฟก็เลยดับนะครับ ดับมา 2 วันเลยนะครับ วันที่ 16 แล้วก็ 17 นะครับ กว่าเขาจะมา แก้ไข ก็เมื่อคืนเนาะ เขาจ่ายไฟให้ประมาณ 3-4 ทุ่มนะครับ ก็เลยไม่มี อินเทอร์เน็ตใช้นะครับ สัญญาณโทรศัพท์ก็มีปัญหานะครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิป ให้กับ พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ก็ต้องขออภัยมาด้วย ณ โอกาสนี้นะครับ พอไฟ เริ่มมาเนาะ อินเทอร์เน็ตใช้ได้นะครับ ก็เลย รีบเนาะ วิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ ซึ่งก็ งวดนี้เนาะ ก็เป็นงวดวันที่ 18 เมษายน 67 เนาะ ส่วนลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์มาลงใน ตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ 18 เมษายน 67 นะครับผลลัพธ์ที่ได้ ช่องที่ 1 ก็คือ ได้ 3 เนาะ ช่องที่ 2 ได้ 9 ช่องที่ 3 ได้ 8 แล้วก็ ช่องที่ 4 ก็ได้ 8 เหมือนกันนะครับ ต่อไปก็จะเอา ผลลัพธ์ไปบวกลบ1นะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ ตัวนี้เนาะ3 3 ต่อไปก็เป็น 4ฝั่งนี้เป็น2นะครับ ตัวนี้ ต่อมาเนาะ9 9เป็น0 0ฝั่งนี้เป็น8นะครับ ตัวนี้8 8แล้วก็9แล้วก็7 8 8แล้วเป็น9เหมือนกันเนาะเพราะว่าผลลัพธ์เหมือนกันนะครับ แล้วก็7เนาะ ก็ได้มาครบเนาะทั้ง12ช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเลขรองนะครับโดย เลขเด่นเลขรองนะครับลุงตั่นก็จะพิจารณานะครับกลุ่มตัวเลขในตารางนะครับที่ อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับซึ่ง งวดประจำวันที่ 18 เมษายนนะครับลุงตั่นให้เด่นอยู่ที่ เด่น9เนาะเด่น9รอง7นะครับ พี่น้อง FC เนาะชอบ9ชอบ9รูด9ชอบ7รูด7นะครับ ทีนี้ก็มาดู ชุด2ตัวนะครับ2ตัวก็ลุงตั่นก็จะเอา ตัวเลขในตารางเนาะจับคู่วางเป็นชุด2ตัวให้กับ พี่น้องได้รับชมกันนะครับ <coughs> โดยจะเริ่มจาก ตัวเลขที่มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะก็จะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ04เนาะ04 30 39 49 77เนาะ 79 87 89 92แล้วก็99เนาะ ก็ได้มา ครบเนาะทั้ง10ชุด10คู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณานะครับกลุ่มตัวเลขที่มาบ่อยที่สุดนะครับเมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมานะครับโดยจะใช้ กลุ่มตัวเลขผลลัพธ์ในตารางนะครับเป็นตัวเทียบนะครับโดยลุงตั่นจะ เน้นให้นะครับหรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งนะครับของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ <coughs> คู่แรกเนาะลุงตั่นมองไปที่แถวที่1ที่2เนาะ แถวที่1ที่2คู่ ตรงกลางเยื้องมาขวา ลักษณะนี้นะครับก็คือ30นะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่ 1ที่2เหมือนกันเนาะ ขวาเยื้องมาตรงกลางนะครับลักษณะนี้เนาะ ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เป็นแถวที่3ที่4เนาะแถวที่3ที่4คู่ซ้ายไปขวาเนาะ ซ้ายไปขวาเลยนะครับนี่นะครับก็คือ79นะครับ ต่อไปก็เป็นแถวที่3ที่4เหมือนกันนะครับ ตรงกลางเยื้องไปขวา ลักษณะนี้เนาะ8 9แล้วก็อีกคู่หนึ่งเนาะเป็นแถวที่3ที่4เหมือนกันนะครับ ก็เป็นแถวที่ เป็นคู่ขวาเนาะ คู่ขวาลักษณะนี้เนาะ ก็คือ99นะครับ ก็ได้มาครบเนาะทั้ง5คู่จาก10คู่นะครับ ตัวที่ วงให้นะครับหรือเน้นให้นะครับก็คือตัวที่มามากกว่า1ครั้งนะครับเมื่อเทียบสถิตินะครับ 3-4 งวดที่ผ่านมาเนาะแต่ทุกตัวที่ลุงวางเนาะก็มา1ครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะหลักร้อยก็สำหรับท่านที่ ลุ้น3ตัวเราก็สามารถ นำไปใช้ได้นะครับกรณีชอบ ชุด2ตัวคู่ไหนเนาะก็นำ ไปวางเป็น3ตัวนะครับ ลุ้นได้นะครับซึ่งในแต่ละงวดลุงจะให้งวดละ2ตัวเนาะงวดนี้ก็เหมือนกันนะครับโดยลุงตั่นจะให้อยู่ที่ 8 เนาะ 8 กับ 7 นะครับ เป็นหลักร้อยนะครับ พี่น้อง FC ก็มองเนาะ มองตัวเลขในตาราง แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงวางไว้ให้นะครับ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับ ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ซึ่งก็ผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์ในรอบนี้ก็มีกลุ่มตัวเลขที่เหมือนกันอยู่เนาะ แถวที่ 3 ที่ 4 นะครับ ผลลัพธ์ได้ 8 เหมือนกันนะครับ กรณีแบบนี้ก็โอกาสที่จะมาเบิ้ลนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ ลุงก็เลยวางเบิ้ลไว้สองคู่นะครับ ก็กันเอาไว้นะครับ เพราะว่าจากสถิตินะครับที่ผ่านมาก็กรณีผลลัพธ์เป็นแบบนี้นะ ก็มาเบิ้ลหลายครั้งเหมือนกันนะครับ ก็ลุ้นกันต่ออีกงวดนะครับ ท้ายนี้นะครับ ลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับ เหมือนเดิมเนาะ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลุงตั่นลงให้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ